สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาหาอะไรทำสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ ทนกระแสโกโก้เหนียวไม่ไหวเนาะ เห็นคนอื่นเขาทำกัน โอ้ยไม่เคยมีครั้งไหนที่เหมียวจะไม่ซุ่มซ่ามเลยจริงๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ใส่นมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่โกโก้ ผงโกโก้เข้าไปแล้วก็โคเลโคเลให้มันหนืดๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ หาแก้วสวยๆใส่น้ำแข็ง ตกแต่งด้วยโกโก้เหนียวนิดนึง อันนี้สวยแล้วเหรอวะเนี่ย อันนี้คือตกแต่งเหรอหรือยังไง เสร็จแล้วนะคะ ใส่นมจืดลงไป เดี๋ยวใช้นมเมจินะคะ แล้วก็ top ด้วยตัวโกโก้เหนียวเยอะๆเลยนะคะ นี่น่ากินไหมหนืดแบบนี้เลย เอา เอาให้เบาหวานขึ้นกันไปเลยค่ะทุกคน อ่ะ โรยด้วยผงโกโก้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะ ก็เอามาคนให้เข้ากับนมของเรานิดนึงนะคะ จะบอกว่ามันไม่ได้หวานนะ มันกำลังดีเลยหนืดๆ